น้ำผัก กินแล้วหัวเป็นผัก ใช่ไหม
โอ้ย ว่าตื่นเช้าตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้ย เพิ่งเพิ่งตื่นเช้ามาไม่ได้กินไข่เจียว ที่นี่มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ย โอ้ยออกไปจากบ้าน เออ เปิดดิ โอ้ย ตัดไม้ อืม ตี อืม อืม อืม
หน้าตาเหมือนมิกอะ
ตัด โอ้ย เหลืออีกแค่อย่างเดียวเนี่ย ฉันเริ่มไปคาบหวาน ปิด อืม อืม เออ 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 อ่า อืม ฉันก็เดินคาไปเรื่อย เรื่อย เออ เออ ตายเว้ย อ้ว ตัด ตัด ตัดให้แม่งเบิดเลย โอ้ย ฮะ อืม มีอะไรบ้างเนี่ย ต้องขอซอมบี้
นะหมดในตู้เย็น
อืม โอเค ดาว ดาวเวลาเผา เผาของ อืม เผา
ขาวมั้ง
ไข่ โอเค นี่คือไข่ บอกไข่หนึ่งชิ้น เอ๊ะ อ่า ตอนนี้ก็ได้แล้ว
เขียได้หรือเปล่าเนี่ย
เออ
เปิดได้ไหม
ไปได้
พอมีพลังนะ
โอ้ย
อ้วนๆไงมันคือน้ำผักผลไม้น่ากินนะน้ำผัก
อืม ฮ่า เอาไข่เจียวมาแล้วก็เปิดอีก
มันมีผักอะไรบ้างมิก มีแครอท
หู มาซอมบี้
มีผักขม
เฮ้ย บิ๊กอืม
ฟักทอง
อืม อืม เออ
ราศีใดจะรวยโดยไม่รู้ตัว
ปืน ชิโง่ เข้ามาสิวะเว้ย เฮ้ย อืม
แกตังดีว่า
เดี๋ยวเข้ามา อือ
ถ้าแย่เข้าไปมันเป็นรู
โซ่ไปอีกตัวแล้ว เอือ
รองเท้าซักยังไงฮะรองเท้าแก
เอือ วัวมีปืนนะเว้ย วัวอุตส่าห์ให้เนี่ยโอ้ย อืม
โอ้ยเกียรรีดผ้าเลยวะ
โอ้ยิงมัน เออ กลางกากบาลหัว
นี่กางเกงในแก
เว้ ย
อยู่ที่ไหนในรถเหรอ
เข้าบ้าน อย่าเพิ่งนะเว้ย
รองเท้าอ่ะ
ได้เวลา โอ้